สวัสดีครับ ทำไมเข้าโชว์ Socialcam มันต้องขึ้นต้นด้วยสวัสดีครับ แล้วก็สวัสดีค่ะอะไรเฮ้ยสวยว่ะ
อะไร
คือตอนเนี้ยเราอะอยู่ค่าย ลูกเสือ ประจำปี 2555 โรงเรียนเตรียมศึกษายามจังหวัดจันทบุรี 22160
บอกพิกัด
ทีนี้ เราก็กำลังทำค่ายกันค่ายลูกเสือ แล้วก็มีคนนี้มา คนนี้
พี่โต
คนไหนอะคนนั้นอาจารย์โต้ง
เทียนไม่มี
เออ แล้วพอเสร็จ นี่จะมาเล่าอะไรให้ฟังพี่โต้ง เมื่อกี้พี่โต้งไอ้เปาด้วย ไอ้ปาเมื่อกี้ใช่ป่ะไอ้เปาอ่ะมันถ่ายรูปอยู่อย่างนี้ดีๆพอไอ้นิกมา
ไม่เกี่ยวกับหนูหมอ
พอนิกมาอยู่ดีมันเดินหนีไปเลยไม่รู้สาเหตุอะไรเลยอะมันสะพายกระเป๋า
เอ้าจริงจานตั้งแต่เมื่อกี้มันเป็นไรไม่รู้
มันสะพายกระเป๋ากล้องปะ
เออเป็นไรรู้มาเมื่อกี้ดีว่า เดินเฉยหนีเฉยเลยอะ
เฮ้ย
เฮ้ย นี่นะกุญแจรถอยู่นะ
จะรถเปล่าฮะ
เออ
อยู่ที่มารยามันหนีไปไหนแล้วไม่รู้เนี่ย
หน้าไงกูว่าเราต้องเดินทั้งตำบลเลยนะ
จานเดินทัวร์หน่อย
เสียใจ คือ แล้วนี้เราก็ขโมยโทรศัพท์สตาฟมาหนึ่งคน
มึงไปโน่นอีกเหรอ
น่ากลัวนะจ๊ะ
แล้วเราก็
ทำไงกัน
จะดูว่า
เข้าไปทีละกลุ่มเหรอ
มันจะโทษใครใครจะเป็นคนผิด
เจออะไรบ้าง
แต่เราไม่ผิด
หนูไม่ผิด
คนที่จะผิดก็คือ
เดี๋ยวจะไปดูตรงนู้นบ้างเผื่อมีอะไรบ้างบนถึงเรานะ
โอ้ย ปันขาวที่ดู
เพราะว่า <laughs> เพราะว่าคนที่คือคนต้นคิดให้เราหยิบมา
โอ้ย กลายเป็นแพะเลยกู
เดี๋ยวจะมาดูกัน
แต่ว่า คือหลังจากพรุ่งนี้ไปเราจะต้องเคลียร์กับ เนี่ย
เปา
อืม
คือกรณีคือ คนเนี้ย ครูนิกคนเนี้ย
อย่า
เขามีเขาเป็นแฟนกับเด็กนักเรียน
ขอเซ็นเซอร์หน้าได้ไหม โอ้โห
<laughs> ชื่อเปาอ่ะชื่อจริงชื่อ
ปาวลีอะ
อนุชาใช่ไหมอนุชานามสกุลแล้วฮะ
บุญประคง
อนุชาบุญประคง <laughs> แล้วถ้านิกนามสกุลบุญประคงนี่รางวัลบุญประคง <laughs> นามสกุลไม่ใช่อ่ะ ทำไมไม่บอกอาจารย์โต้งเดินลัดอะมันคงจะเดินไปทางนู้นแล้วแหละ
มาคงไปนู่นแล้วจะกลับมาทางนี้
ก็คือเราจะมาดูกันว่า ใครจะโดนกล่าวหาว่าเป็นโจร แต่บอกไว้ตรงนี้เลยว่า ไม่ใช่เรา บ๊ายบาย
ไม่ใช่ละ